สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมก็หลังจากที่เราลงให้ในชุดเด่นบนแล้วก็คู่เด่นคู่ดับประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในคลิปนี้ ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมา ทำในสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนในงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้เนาะ อ่ะก่อนอื่นท่านผู้ชม ก็ มารับชมรับฟังคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในงวดที่แล้วเนาะท่านผู้ชมมาดูในหลักร้อยกันก่อนหลักร้อยบนในงวดที่แล้ว ออกที่ สองสองเจ็ด หลักร้อยบน คือเลขสอง หลักร้อยของเรามีสูตรเดียวเนาะแล้วก็ห้าตัว ก็เข้าตรงนี้เลขสอง แต่งวดที่แล้วเราดันไปเล็งที่เลขสี่เลขห้ามากเกินไปเนาะ หนึ่งสองสามไม่ได้เล็งเลยสำหรับในหลักร้อย ไม่เป็นไรอ่ะก็มาดูในงวดนี้กันต่อในงวดวันที่สองพฤษภาทั้งงวดนี้ก็น่าจะงวดที่แปด สูตรก็ หลักแสนสองครั้ง บวก อ่าไม่ได้บวกหลักแสนสองครั้ง บวกกันบวกได้เท่าไหร่ลดแต้มไปอีกหนึ่งแต้ม นะ ก็ในงวดนี้หลักแสนเป็นเลขสองเนาะสองบวกสองได้สี่ ก็ลดแต้มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด งวดนี้หลักร้อยทำได้ สามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะนี่หลักร้อยเนาะ หลักสิบ หลักสิบในงวดที่แล้ว ผลรางวัลออกสองสองเจ็ด วันนี้หลุด หลักสิบไม่มีเลขสอง หลักสิบเป็นสี่ห้าหกเจ็ด สำหรับในงวดนี้หลักสิบจะเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะท่านผู้ชม เปลี่ยนสูตรใหม่จะใช้สองสูตร สูตรเราก็เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาสูตรใหม่ให้ดู หลักสิบบนสองสูตรแล้วก็พร้อมเทียบชน นี่ สิบบนสองสูตร ตอนแรกจะใช้สูตรเดียว พอดีหาได้สองสูตรก็เลยอ่ะ ใช้สองสูตรเลยเดียวกัน ก็หลักสิบบน สูตรใหม่ สถิติเจ็ดงวดเหมือนกัน ก็ งวดนี้ สูตรแรกใช้หลักร้อยบนบวกด้วยหลักสิบล่าง ร้อยบนก็เป็นเลขสองเนาะ สิบล่างเป็นเลขแปด สองบวกแปดก็ได้สิบก็เป็นศูนย์ งวดนี้งวดที่แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอ่อ ตัวที่ห้าจะเป็นบวกสองเนาะ สามบวกสองเป็นห้า ใช้ทั้งหมดห้าตัว หลักร้อยบนบวกหลัก สิบล่าง สองบวกแปดได้สิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ในงวดนี้ทำได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หลักสิบบนสูตรแรก เอามามาดูในสูตรที่สอง เจ็ดงวดเหมือนกันเนาะ ย้อนหลัง สูตรที่สองใช้ หลักสิบ บน บวกด้วยหลักสิบ ล่าง สิบบนก็เลขสองเหมือนกันเนาะ เลขสองบวกด้วยสิบล่างคือเลขแปด ก็เป็นสิบ บวกด้วยสองคงที่ก็จะเป็นสิบสอง งวดนี้ ตัวเลขเลขสอง สูตรนี้จะใช้วิธีลดแต้มเนาะ ลดแต้มก็จะเป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด อ่ะ ตัวนี้จะลดไปอีกสองครั้งเนาะ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สองสูตรเทียบชน ดูสองสูตรก่อน สองสูตรเทียบชน สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง เทียบชนกัน ตัวแรกเลขศูนย์ เลขศูนย์ นี่ศูนย์ นี่ก็ศูนย์ หนึ่ง มีหนึ่ง มีสอง อ่ะ ในงวดนี้หลักสิบบนชนที่ศูนย์หนึ่งสอง ชนสามตัวนะ ศูนย์หนึ่งสอง เอ่อ ตัวรองก็จะเป็นสามห้า เก้าเจ็ด ชนเขียนไว้ตรงนี้ ได้เหมือนงวดที่แล้วเลยนี่เห็นไหม ศูนย์หนึ่งสองก็เข้าเลขสอง งวดนี้ไม่รู้นะ ทำได้ศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้าเนาะ ว่าตัวไหนน่าจะมาในหลักสิบบน ต่อมาก็มาดูใน หลักหน่วย หลักหน่วยยังใช้สูตรเดิมนะสูตรเดิมยังเข้าอยู่ หลักหน่วยใช้สูตรเดิมคือสูตรนี้นี่ ผลรางวัลออกสองสองเจ็ด สูตรเก่ายังไม่หลุด สองสองเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ดตรงนี้ นี่เลขเจ็ด เจ็ดงวด งวดนี้งวดที่แปด งวดที่แปดสูตรก็หลักแสนสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนสองครั้ง หลักแสนก็เป็นเลขสองหลักร้อยบนก็เป็นเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ เอ่อหลักร้อยก็สองบวกสองเป็นสี่ก็จะเป็นสี่บวกสี่เป็นแปด เก้าศูนย์ หนึ่งอ่าในงวดนี้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วย บน ก็เดี๋ยวมาเขียนไว้ในชุดสรุป ให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาสรุปในชุด สามตัวบนแล้วก็สองตัวบนกันเนาะ ในหน้านี้ใส่หน้านี้ สรุป หลักร้อย นะ หลักร้อยได้สามสี่ห้าหกเจ็ด หลักสิบจะเป็นสองสูตรเนาะ เทียบชนได้ศูนย์หนึ่งสอง ลองสามห้าเจ็ดเก้า ส่วนหน่วย หลักหน่วยได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม หลักร้อย เดี๋ยวสรุปสรุปบนสรุปบนดีกว่าสรุปบน หลักร้อยได้สามสี่ห้าหกเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ด หลักสิบ ที่มีสีแดงด้วยเพราะว่าใช้สองสูตรเนาะเด่นชนที่ศูนย์หนึ่งสองรองก็ สามห้าเจ็ดเก้าส่วนหลักหน่วยก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชม มาสรุปในชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนในงวดวันที่สองพฤษภากันเนาะ เอ่อเด่นเดี๋ยวนะ เด่นในงวดนี้ หก เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง สองสาม นี่ท่านผู้ชม ชุดนี้แหละ ที่ จะมาในสาม ตัวบน แล้วก็สองตัวบนในงวดนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ นี้จะเป็นการวิเคราะห์ไว้ แล้วก็ตรงนี้ที่จะบอกว่าตัวไหนที่จะอยู่ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ของชุดสามตัวบนในงวดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกในงวดหน้าในคลิปหน้า ก็ สำหรับในคลิปนี้ก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ